สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก Asayhi channel ครับ เดี๋ยวคลิปวันนี้จะสอนตั้งค่าถ่ายวีดีโอ Dance Cover แบบถ่ายครั้งเดียวแล้วเอาไปลงหลาย ๆ แพลตฟอร์ม โดยการตั้งอัตราส่วนเป็น 3:2 และถ่ายความละเอียดสูง ๆ เวลาเราเอาไป crop เป็นแนวตั้ง เป็นสี่เหลี่ยม เป็นแนวอะไรก็ตาม มันจะยังได้คมชัดอยู่นะครับ ตั้งค่ายังไง เอาไว้สำหรับ crop แล้วก็เอาไป grading สีด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูหลังกล้องกันอย่างไวๆ เราตั้งค่าอะไรบ้างเข้ามาในเมนูนะครับปุ๊บ อย่างแรกความละเอียดนะครับ ตอนนี้มันเป็น 4K 60 อะไรอยู่ใช่ไหม เปลี่ยนนะครับจาก MP4 นะครับเป็น MOV นะครับ MOV yes แล้วก็ Record Quality ครับ ตัวนี้นะขึ้นไปที่สูงสุดเลยครับ ตอนแรกเราอาจจะอยู่กลางๆ เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราเลื่อนไปบนสุดเลยนะครับ เราใช้ 6K 30 420 10 บิตนะครับ เราจะได้ 3:2 แบบนี้ปุ๊บ อัตราส่วนเป็น 3:2 นะ เราก็จะเป็นเฟรมเต็มเฟรมแบบนี้เลย ทีนี้ผมอาจจะต้องสร้างไกด์ขึ้นมานะครับ เรามาที่รูปฟันเฟืองครับ แล้วก็เลื่อนขวาลงมานะครับ มาที่แถบที่ 5 รูปกล้องเนี่ย มันอาจจะมี frame marker อยู่นะครับ frame marker เนี่ย on อยู่ใช่ไหมไปเซตครับ ว่าเราจะเอาเป็นแบบขอ frame marker เป็นสัก1:1ได้ไหม เราจะได้เล็งให้น้องอยู่ตรงกลางนะ frame marker ผมตั้งเป็นสีเขียวแล้วกันนะปุ๊บแบบนี้เห็นไหมก็จะมีสีเขียวให้น้องฟ้าเต้นไม่เกินขอบเขียวตรงนี้ หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอาแนวตั้งไปลง TikTok จริงๆ frame marker ตรงนี้ตั้งไปเลยครับเป็น 9:16 นะครับ เลื่อนลงมานี่มี 9:16 ด้วยปุ๊บจากนั้นนะครับ e stabilizer นะครับกันสั่นนะครับให้ปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยนะให้กว้างที่สุดเลยนะครับปุ๊บแล้วก็ไฟล์ LUT นะครับโปรไฟล์เนี่ยเราเลือกนะครับจาก standard เลื่อนครับเป็นตัว log นะครับ Vlog ตอนนี้พอเป็นไฟล์ log นะครับแล้วผมก็เลื่อนมาที่รูปฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองตรงนี้ผมเลื่อนมาที่ log view assist นะครับ log view assist ปุ๊บเลือกเป็น 709 นะครับ log 709 แล้วตั้งเป็น on นะครับ monitor on สีจะได้ไม่ตุ่นนะครับแค่นี้พอเลือกเป็น log แล้วเรามาดู ISO ค่า ISO เนี่ยผมกดขึ้นตรงนี้ปุ๊บกดขึ้นไปพอเป็น log นะครับ ISO สูงสุดมันคือ 640 นะครับตั้งไว้ต่ำสุดเลย 640ปุ๊บเดี๋ยวไปข้างนอกเดี๋ยวมันจะสว่างขึ้นเองนะครับส่วนเลนส์ที่ผมใช้วันนี้มันคือเลนส์ 18 มิล f 1.8 นะครับเดี๋ยวผมจะปรับ f เหลือ 1.8 f ตอนนี้มัน 3.5 ใช่ไหมครับผมก็หมุนเลยครับ f หมุนต่ำสุด 1.8 นะครับ โอเค white balance นะครับล็อกไปเลยนะครับกดด้านขวาตรงนี้กดปุ๊บนะครับแล้วก็เลื่อนมาตอนแรกมันอาจจะเป็น auto อะไรไม่ครับเราเลื่อนมาครับ custom นะครับ custom ไหนก็ได้นะครับตั้งเป็น 5,500K นะครับกดขึ้นปุ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ 5,500 ตั้งแสงขาวไว้ผม grading ง่ายหน่อยจะตั้งแบบนี้ auto focus นะครับโหมดโฟกัสปุ๊บผมกดไปทางด้านซ้ายนะครับปุ๊บ ตั้งเป็นมนุษย์ไว้ Human Eye Face Body Detection แค่นี้ทีนี้ถ้าเกิดออกไปข้างนอกแล้วมันสว่างเกินเนี่ยอย่างมากผมก็แค่เพิ่ม speed shutter เพิ่มขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองไปถ่ายกัน Take สุดท้ายนะครับ ผมจะใช้เลนส์ 85 มิล เมื่อกี้ใช้เลนส์ 18 มิลกับ 50 มิลบน gimbal ไปแล้วนะครับ take สุดท้ายเนี่ยใช้ 85 มิล 85 มิลเนี่ยเดี๋ยว handheld ถือถ่ายเอานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะต้องตั้งค่าการสั่นนะครับ ให้มัน max ที่สุด แน่นอนเฟรมที่ผมตั้งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มีเฟรมสีเขียวอยู่ตรงกลาง ก็พยายามเล็งให้น้องฟ้าอยู่กลางๆนะครับ และการสั่นก็คือผมกดลงล่างนะครับ เปลี่ยนเป็น AS เป็น High ไปเลยนะครับ มันจะ crop เข้าไปเยอะที่สุดนะครับ ไม่เป็นไร เราตั้งใจเอามาเพื่อ crop หน้าน้องฟ้าอยู่แล้ว นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมตั้งใจ crop หน้าน้องฟ้าอยู่แล้ว โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปลองดูภาพกันครับ ไฟล์ที่ได้มาเนี่ยมันก็จะเป็น MOV แบบนี้นะครับ เป็นอัตราส่วนแบบ 3:2 เนี่ยสีก็จะตุ่นๆแบบนี้นะครับ อย่างแรกเอาต้องเอาไป grading ก่อนนะครับ ซึ่งผมทำใน DaVinci Resolve นะครับ ผมเลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวา Input Color Space ไปเป็น Panasonic นะครับ V-Log ปุ๊บ สีกลับมาเป็นปกติ ทีนี้ก็เริ่มใส่ node เข้าไปครับ 1 2 3 ผมรู้สึกว่ามันอมฟ้าๆไปเพราะว่าเริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ดังนั้นผมอาจจะต้อง shift มาเป็นเหลืองหน่อยนะครับ ลองสักประมาณ 90 ดูทีนี้ปรับแสงให้มันแบบสว่างหน่อย เพราะตอนนี้มันเริ่มมืด ไปที่กราฟครับ ดึงขึ้นมาเลย ปืด ปืด ยังไม่ over ยังสว่างอยู่นะครับ เพิ่ม shadow ขึ้นมาตรงนี้ ปื๊บ ถ้าสว่างกล้ามากเกินไปไฮไลท์มันอาจจะหลุดนะครับผมอาจจะลดไฮไลท์ลง ปืด ผมก็เร่ง contrast หน่อย ปึ๊ด สักประมาณ 1.1 กว่าๆนะครับ แล้วก็ลอง play ดู ลองดัน Expose ขึ้นมานิดนึง ปึ๊บ ดึงให้มันสว่างขึ้นมาหน่อย เวลาแต่งเสร็จก็ลองเปิดปิด node ดูนะครับ กด Ctrl D ปึ๊บ ปิด white balance เปิด white balance ปิด white balance มันอมฟ้า เปิด white balance ปึ๊บ กลับไปเหลืองนิดนึง ก็จะตุ่นๆจืดๆหน่อย เปิด contrast ปิด contrast เปิด contrast แล้วผมอยากให้ node อื่นๆเนี่ยใช้ค่าเดียวกันหมดเลยนะครับ เพราะถ่ายที่เดียวกัน ลากครอบกดเมาส์กลางปึ๊บ เราค่อยมาปรับแก้ทีละอัน over จัดอย่างนี้ต้องลดลง ลงลดลงลดลง แต่มันก็ดูสว่างดีนะ โอเค สว่างจัดลด shadow ตรงนี้ลงปึ๊บ แล้วก็ปรับกราฟที่มันโค้งเยอะเกินนะครับ ลดลงหน่อย เสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็ Export ครับ แต่ Render เนี่ย ถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์ปกติผมก็จะเป็น 4K ใช่ไหม แต่ว่าผมขอติ๊กตรงนี้ครับ Render at Source Resolution นะครับ เพราะว่า Source Resolution เนี่ย ถ้าเกิดไปดูนะครับ กดดูความละเอียดตรงนี้นะครับ Video Resolution ของไอคลิปนี้นะครับ มันคือ 5952คูณ3968 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาตั้งค่าใหม่นะ 5952คูณ3968นะ5952คูณ3968 นะ กด save ปึ๊บ อ่ะ ก็จะเต็มเฟรมละ เห็นไหมเป็นเต็มเฟรมนะครับ แล้วเวลา Export ออกไปนะครับ ถ้าปกติตรงนี้มันจะต้องเป็นแบบ 4K Full HD เป็น format ปกตินะ แต่ตอนนี้ผมจะติ๊กที่ Render at Source Resolution เราก็จะได้ความละเอียดแบบเต็มๆนะครับ ก็คือ 6K Opengate ของ S9 นะกด Add Render Queue เข้าไป พอกด Add Render Queue เข้าไปปุ๊บ มันบอกว่าให้เลือก encoder ใหม่เพราะว่าไม่ support กับ resolution นี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น resolution ที่ประมาณ 4K ขึ้นไปเนี่ย H.264 มันจะไม่ค่อยไหวนะครับ มันจะต้องให้บีบอัดมากกว่านั้นก็ใช้ H.265 ไปก็ได้นะครับ Codec เนี่ย encode H.265 ไปนะ กด render queue ปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็กด render ครับ โอเค อ่ะ จังหวะนี้ก็รอไป render นี่กิน GPU เต็มๆนะครับ 4060 ผม 93%เลย run ยาวไป
듯 하다 미끄러져.
เดี๋ยวรอ render ครับ
You make me better than I've ever been. 온종일 너의 곁을 떠나기가 싫어. 어지러운 지금 이 느낌이 좋아. Right now 점점 더 빠져들어가. 내 숨이 차올라. 또 네 사랑을 받아 쓰러지자. No, I can't stop this feeling. Baby, 나는 네가 무슨 생각인지 도저히 모르겠어. No matter what, 작은 말조차도 나에게 fancy해. You 끝없이 헤매다 다시 chasing you again. You 내게 하고 싶은 말. Baby, one more time, oh. You make me better than I've ever been. 온종일 너의 곁을 떠나기가 싫어. 어지러운 지금 이 느낌이 좋아. Right now 점점 더 빠져들어가.
อ่ะ render เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ไฟล์ที่ความละเอียดแบบเต็มต้นฉบับนะครับ ก็คือ 5952คูณ3968 นะครับอ่ะก็ได้เป็นไฟล์ที่ grading สีเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนลองเปิดดูหน่อยซิโอเคอ่ะก็เป็นแบบนี้ชัดเจนสีสันสวยงาม เลือกทั้งหมดครับ จับลากลงที่โปรแกรม Vegas เหมือนเดิมโปรแกรมที่ผมตัดต่อนะครับ เวลาคุณจะปรับอัตราส่วนนะครับ อันนี้ง่ายมากๆ เวลาลากลงมาที่โปรแกรมเนี่ย มันก็จะได้ความละเอียดเท่ากับไฟล์ต้นฉบับเห็นไหม5952คูณ3968 เนี่ย แต่ทีนี้มันก็ต้องดูว่าเราจะเอาไปลงโซเชียลแพลตฟอร์มไหน คุณอยากเป็นอัตราส่วน1ต่อ1 max สุดตั้งเท่าไหร่ดี นี่ครับ ในโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เราเอาไปลงเนี่ย สมมุติว่าเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ตามนะครับ เอาตีซะว่า photo ก็ได้อะ Facebook เนี่ยยังแค่1,200คูณ1,200เยอะสุดเลยนะ เห็นไหมส่วน TikTok ที่เป็นแนวตั้งเนี่ยก็คือ 1080คูณ1920 ก็คือ Full HD แบบแนวตั้งนั่นแหละ แล้วที่เหลือก็คือไม่มีอันไหนมากกว่านี้แล้วนะครับ อ่ะมี X เนี่ยเยอะหน่อยนะ1,500คูณ1,500 ดังนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อัตราส่วน1ต่อ1นะครับ คุณต้องไปตั้งที่ Project Setting ก่อน ไปที่ไฟล์นะครับ Property เนี่ย อ่ะ1ต่อ1คุณจะเอาความละเอียดเท่าไหร่ เอาง่ายสมมติ1,200คูณ1,200นะครับ โอ้โห แม่ง ความละเอียดคือแบบเล็กมากปึ๊บ Apply ไป อ่ะ เห็นไหมในกรอบสีดำตรงนี้ เดี๋ยวผมปิดไกด์ก่อนนะปึ๊บ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สีดำมันเห็นไม่ชัดใช่ไหมผมเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนปึ๊บ อ่ะ เห็นไหมไอ้กรอบขาวซ้ายขวานี่ไม่เกี่ยวนะ สิ่งที่จะใช้ก็คือไอ้ตรงสีดำตรงนี้นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ซึ่งพอมาเป็นแบบนี้เอ้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มใช่ไหมครับทำยังไงล่ะ เราก็ไปที่ crop ครับ crop ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะเราก็ใส่กว้างกับสูงไปเลยครับ สมมุติว่า1,200คูณ1,200ปั๊บ คูณ1,200ปั๊บ มันก็จะแคบเข้าไปใช่ไหมแต่อย่างน้อยก็ได้อัตราส่วนที่เนี่ยเป็น square ละ กด Ctrl Shift นะครับ เพื่อล็อก ratio แล้วก็ยืดออกมานะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้ เห็นไหมก็ได้ละปึ๊บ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 เข้าไปเข้าไป เอาให้ใกล้หน่อยก็หดเข้าไปนะครับ กด Shift ด้วยนะ เพราะถ้าไม่กด Shift เนี่ยอัตราส่วนมันจะไม่ล็อกนะครับ กด Ctrl Shift นะ Ctrl Z ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้ สมมติว่าเอาน้องฟ้า เท่านี้ อย่างเงี้ยโอ้รู้สึกหัวขาดรู้สึกมันแน่นไป เราก็ขยายออกมาหน่อยปึ๊บอ่ะประมาณนี้ก็ได้ ก็เห็นน้องฟ้าเต้นละ อยู่ตรงกลางเฟรม ทีนี้ Input เนี่ย Project Setting เราเป็น square แล้วเป็น1ต่อ1แล้ว เอาไปลง IG ได้แล้ว ต่อไป Output นะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ Render ตอน Render เราก็ต้องไปตั้งด้วยนะ ไม่ใช่ตั้งแต่ต้นทางนะครับ เราก็ไปเลือกครับเป็นอะไร AVC แล้วก็เป็นความละเอียด ความละเอียดตรงนี้เลือกไปไม่มีผลนะครับ เราไป Custom Template อยู่ดีนะครับ Custom Template เนี่ยเราก็ frame size ตรงเนี้ยมันก็เป็นอัตราส่วนที่เรา render ปกตินะ แต่ว่าเราจะ custom ครับ แล้วก็ใส่ไปเลยอ่ะสมมติอ่ะ1,200คูณ1,200อ่ะโอเค กดโอเคปึ๊บก็จะได้อัตราส่วนใหม่มานะครับ แล้วก็ render ครับ เสร็จ Open Folder ปึ๊บ ก็จะได้วิดีโอนะครับที่เป็น square แบบนี้มาแล้วเห็นไหมซึ่งความละเอียด1,200คูณ1,200นะ จริงๆ ความละเอียดมันก็จะไม่ได้เยอะเท่ากับตอนแรกใช่ไหม แต่ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือซูม crop เข้าไปแล้วภาพไม่แตกเห็นไหมครับ ภาพไม่แตก เหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเราจะทำ9ต่อ16 หรือเราจะ render เป็นแนวตั้ง เพื่อที่จะได้เอาไปลง TikTok ลง Reel ลง Shorts เราต้องทำไงครับ เราก็จัดเฟรมให้เป็นแนวตั้งก่อน มันต้องเป็นแนวตั้งทั้ง Input ทั้ง Output Input ก็ไปตั้งที่ Project Setting นะครับ ซอฟต์แวร์อะไรก็ตามนะ ใน Vegas อยู่ใน Project Property แนวตั้งเป็นความละเอียดเท่าไหร่ อ่ะก็ต้องเป็น 1080 x 1920 คือความละเอียด Full HD มันคือ 1920คูณ1080 ใช่ไหม อันนี้เราแค่สลับกันเป็น 1080คูณ1920 แค่นั้นกดโอเคเฟรมก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้ละเฟรมสีดำนะเฟรมสีดำตรงนี้ทีนี้เนื้อของวิดีโอเนี่ยตอนนี้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยผมจะทำยังไงก็ไปที่ตรงนี้ครับ Event Pan and Crop ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้กดจิ้มเข้ามามันก็จะขึ้นหน้าต่าง Event Effect มาสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผม Restore Size เข้าไปนะครับไอเฟรมวิดีโอ final ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งไม่ถูกเราก็ตั้ง width ไปเลยนะครับเป็น 1080 นะครับแล้วกว้าง 1080 พิกเซลสูง 1920 พิกเซลนะครับ เปิบอ่ะก็จะได้แนวตั้งมา แนวตั้งมาแบบนี้เห็นเฟรมที่เป็นเส้นปะตรงนี้ไหมเป็นเฟรมแนวตั้งแล้วที่เหลือเราก็ลองขยายไซส์ครับแต่การขยายเนี่ยเราอย่าลืมกด Ctrl Shift ค้างไว้พร้อมกันนะในเวกัสนะครับแล้วก็ขยายขยายปึ๊บปึ๊บสมมติประมาณนี้นี่น้องฟ้าอยู่ประมาณตรงนี้ ไม่รู้จะเต้นเลยกรอบหรือเปล่านะเอาลอง play ดูปึ๊บไหมก็ได้เฟรมแนวตั้งมาแล้วนะครับดังนั้นตอนถ่ายเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดที่เราจะต้องเล็งเฟรมไว้ตรงกลางถ้ากล้องมี frame marker อยู่ด้วยเนี่ยมันจะช่วยให้เราเล็งเฟรมง่ายขึ้นเพื่อไม่ให้หลุดนะครับ แค่นั้นเองประมาณนี้ผมก็เล็งเล็งเลี้ยงให้น้องฟ้าอยู่ตรงกลางไว้อะ ทีนี้ต้นทางเราเป็นแนวตั้งแล้วนะครับปลายทางก็เหมือนเดิมนะครับไปที่ไฟล์ render as custom template ใหม่นะครับ custom template ใหม่จากความกว้างความสูงเนี่ย 1,200 คูณ 1,200 ก็เปลี่ยนเป็น 1080 คูณ 1920 นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ตั้งชื่อไปเลน2 save render มันก็จะ render เป็นวิดีโอแนวตั้งให้อันนี้แค่ crop เฟรมให้ดูเฉยนะนี่ยังไม่ได้ใส่เทคใส่เพลง cut ตัดต่ออะไรเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดไฟล์วิดีโอดูก็ถึงจะได้วิดีโอแนวตั้งแบบ Full HD มาแล้วก็ละเอียดด้วยนะเห็นไหมเป็น Full HD ที่ ไม่เบลอเลยนะครับไม่เบลอเลยแต่ที่แบบมือเบลอๆนี่เป็น motion blur นะแต่หมายถึงว่าความละเอียดเนี่ยก็คือเต็มอะจัดเต็มอะ อารมณ์เหมือนแบบถ้าเกิดว่าผมเปิดไฟล์ grading ที่เป็น original แล้วสมมุติว่าผมเปิดไฟล์ original นะนี่มันเป็นไฟล์ 6K จากเต็มเซนเซอร์ของ S9 ใช่ไหม อ่ะแล้วผมซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปปื๊ดดูดิยังคมอยู่เลยนะฮะดู detail ของเสื้อโห 6K นี่เห็นไหม ยังคมสวยงามประมาณนี้เนี่ยถ้าจะถ่ายเผื่อ crop มาเนี่ยก็ถ่ายกว้างๆไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าผมอาจจะมีปัญหาตอนที่ถ้าเกิดว่าถ่ายแคบมาขนาดเลนส์85อย่างเงี้ย crop นี่เหนื่อยแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายแคบมามากเกินไปอย่างเงี้ย สมมุติว่าเปลี่ยนเป็น 1080 x 1920 โอ้โห อ่ะซูมออกมาปุ๊บเต็มตัวมันก็จะเป็นทรงนี้ ก็ได้ไหมล่ะถ้าสมมติเต็มหน้าจอมือถือคุณเป็นแบบนี้ถ้าได้ก็โอเค แต่จริงแล้วถ้าเกิดว่าจะเอาแบบ close up หน้าน้องฟ้าขนาดเนี้ย ผมว่าระยะกลางๆขนาดเนี้ยเอามา crop กำลังดีนะครับดูนะเป็น 1080 สูงเป็น 1920 ปุ๊บอ่ะแล้วก็ขยายปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้หน่อยลอง play ดู ประมาณนี้กำลังดีนะครับแต่รู้สึกหัวมันจะชิดไปใช่ไหมก็เหลือพื้นที่ตรงนี้หน่อยปุ๊บอ่ะ กว้างอีกนิดนึง ขนาดนี้ผมว่ากำลังดีนะครับผมติดถ่ายแบบแนวนอนไงแบบเหลือ space ซ้ายขวาแต่ว่าไม่ได้เหลือบนล่างไงเวลาเอามา crop ไปแพลตฟอร์มอื่นหรือว่าเป็นแนวตั้งมันก็จะดูแน่นเกินไปนะครับ แต่นี้ก็แล้วแต่ชอบนะอันนี้ทำให้ดูคุณจะได้นึกภาพออกว่า process ขั้นตอนการทำเป็นแบบนี้นะครับที่เหลือผมก็เอา 3-4 ไฟล์เนี้ยมา sync แล้วก็มาตัดสลับนะครับแล้วก็เดี๋ยวออกมาเป็นงาน final ทีนี้เดี๋ยวลองดูตัวอย่างครับ
Rain 우린 젖은 채로 stay 하루 종일 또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  색다른 motive. Hush. Fame like a Grammy 너를 take 매일 갖고 싶어 너만 생각하면 높이 날아. I heard that you've been just searching for someone when you need me right now. It's now or never, babe. I just wanted you to see it's natural desire, 'cause you need me right now, now, now. With you, I can feel it, feel it, feel it in my body. With you.
อ่ะถ่ายง่ายๆก็แค่นี้นะครับทีนี้ความเนี้ยบเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณจะดีลกับนางแบบให้เต้นกี่รอบยิ่งเต้นเยอะก็จะยิ่งมีฟุตที่เอาไว้ตัดซ่อมเยอะมันเต้นหลายรอบได้เพราะเพลงมันสั้นแต่อันนี้ผมเอาแค่แบบ3รอบ4รอบไม่เกินนี้ประมาณว่ากล้องกว้างอ่ะกันเสียกล้องกว้างอ่ะผมจะเข้าออกกับออกซ้ายออกขวาแบบนี้กล้องกว้างส่วนถ้าเป็นเลน50กล้องแคบก็คือฟรีสไตล์สักรอบหนึ่ง จริงๆก็แล้วแต่คนจะกันเสียนะครับทีนี้ตอน crop เนี่ยถ้าเป็นเลนส์ ultra wide เนี่ย crop ไม่มีปัญหาอะไรหรอก crop ง่ายแต่พอมันเลนส์ยิ่งแคบยิ่งแคบเนี้ยยิ่ง crop ยากนะครับยิ่ง crop ยากดังนั้นผมว่าถอยเยอะๆดีกว่าอย่างผมนี่ยังแคบไป จริงๆใช้แค่2ระยะก็พอนะไม่ต้อง85ก็ได้นะนี่เอามาลองนะครับแต่ทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่ามุมแนวตั้งมันยาก ก็เปลี่ยนเป็น square มันก็จะได้เฟรมมากขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับสามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับของช่อง Asayhi เนี่ยเป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน Zoomcamera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับสามารถใช้โค้ด Asayhi นะครับเป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน Zoomcamera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับบอกว่าขอใช้โค้ด Asayhi ก็ลดนะครับสินค้าปกติลดได้หมดนะครับไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับจะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะเนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ อ่ะฝากติดตามน้องฟ้าด้วยที่ IG ก็คือเพียงฟ้านั่นเองนะครับ IG เพียงฟ้า แล้วก็ YouTube เพียงฟ้าเหมือนกันนะครับ โอเคอ่ะถ่ายง่ายๆแบบนี้ลองไปทำกันดูครับ